ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายหาใครก่อนนะครับ จะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งนั้นนะครับ จะไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะโอเคครับ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องดูดวงเสี่ยงทายกันนะครับ เราจะมาทำการเสี่ยงทาย random กันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ การ random เสี่ยงทายนี้โดยปกติผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวเท่านั้นนะครับ มาเสี่ยงทายกันสบายๆนะครับ ในหัวข้อที่ว่า เขาอยากเป็นแฟนคุณ เออ หัวข้อด้านความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กน่ารักดูได้ทุกท่านนะครับนะสบายๆนะครับ การพยากรณ์ของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณอย่างไรก็แล้วแต่เราทำนายไปตามแนวทางสากลนิยมตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เสี่ยงทาย random วันนี้ อ่า เขาอยากเป็นแฟนคุณ เขาคือใคร ทำไมต้องอยากเป็นแฟนคุณจะทำยังไงต่อไป เขาจะ action อะไรไหมหรือจะมีโชคดีด้านอื่น เออ บางทีเราดูหัวข้อนี้นะแต่อาจจะมีไพ่บอกเรื่องอื่นออกมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ อยากให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ เพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ โอ้โห The Moon มีคนคิดถึงคุณน่ะ เออ มีคนคิดถึงคุณ มีแนวโน้มจะเป็นใครบางคนที่อยู่ไกลกัน หรือจะไม่ไกลกันแล้ว แต่แต่เอาเป็นว่าไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆ หรือบางทีนะ บางทีแม้แต่เพิ่งเจอกันไปเมื่อตอนบ่ายเมื่อตอนกลางวัน แต่พอตกกลางคืนเขาจะคิดถึงคุณแบบนี้ ไม่ได้โอเวอร์เกินจริงความ The Moon คนคนนี้คิดถึงคุณมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนะครับ ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครก็แล้ว แต่เดี๋ยวผมขอให้ไพ่ใบต่อไปมาขยายหน่อยสิครับ เออ มีคนคิดถึงคุณมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน จะเป็นคนไกลหรือเปล่า หรือคนใกล้ๆกันนี่แหละ แล้วทำไมต้องคิดถึงกัน โอ้ ราชาเหรียญเขารักคุณ เขาชื่นชมเขายกย่องคุณมาก คนคนนี้ไม่ว่าตัวตนเขาจะเป็นอย่างไรก็แล้ว แต่ในความที่เสี่ยงทายได้ไพ่ราชาเหรียญเราก็ต้องทำนายตามหน้าไพ่ว่า มีโอกาสที่เขาจะยกย่องชื่นชมคุณมากนะครับ เขามองคุณดีมาก หรือตัวเขาเองเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีเลิศดีเยี่ยมเช่นกันคำว่าโปรไฟล์ดีเลิศดีเยี่ยม อาจจะไม่ได้หมายความว่าร่ำรวยล้นฟ้า แต่เอาเป็นว่ามีความเพียบพร้อม มีหน้ามีตาในสังคมในระดับหนึ่ง และอีกความหมายหนึ่งเมื่อใบนี้ปรากฏออกมาเป็นความเจริญรุ่งเรืองก็ได้ ถ้าคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคุณมีโอกาสโชคดีมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นโดยลำดับใครที่เคยมีปัญหาการเงินจะคลี่คลายได้ใครที่สุขสบายดีอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้และอีกความหมายหนึ่งแถมให้ไพ่ทาโร่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายความหมายแล้วแต่บริบทแต่ละท่านบางท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ใดๆคุณมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่เมตตาให้การให้งานมาทำให้โปรเจกต์ใหม่ๆมาทำอะไรแบบนี้แม้แต่การได้ลูกค้า วี ไอ พี กรณีคนค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้า วี ไอ พี ไม่ธรรมดาเออ โอเคมาดูกันต่อนะครับ เขาอยากเป็นแฟนคุณเออเขาอยากได้คุณเป็นแฟนเขาคือใคร เจอกันหรือยัง พูดคุยกันบ้างหรือยัง โอ้โหเอ็นดู Emperor เมื่อกี้มีราชาเหรียญไปแล้วสดๆร้อนๆตามมาด้วย Emperor หรือจะเป็นพลังงานสองคนบุคคลผู้ใหญ่สองท่านคนหนึ่งราชาเหรียญคนหนึ่ง Emperor นี่คือความหมายที่หนึ่งหรือถ้าตีความอีกอย่างหนึ่งเป็นคนเดียวกันแปลว่าคนนี้มีพร้อมนะความเพียบพร้อมทั้งชาติตระกูลทั้งฐานะการเงินโปรไฟล์ดีเยี่ยมเป็นทั้ง Emperor และราชาเหรียญในคนเดียวกันก็เป็นไปได้คนธาตุดินเด่นนะครับแล้วคนราศีเมษก็เด่นหรือจะเป็นช่วงเดือนเมษายนก็เด่นไม่ว่าจะเป็นเมษายนที่ผ่านไปแล้วหรือเมษายนที่จะถึงนี้ที่จะถัดไปนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ความ Emperor ออกมานี้คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังมีผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่เมตตาดีแน่นอนแม้แต่ตัวคุณเองที่มีความเกี่ยวข้องกับราศีเมษดังกล่าวไม่ทางตรงก็ทางอ้อมหรือการที่คุณกำลังรอโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใดๆคุณมีโอกาสสมหวัง สองใบนี้ออกมาหายห่วงเลยความหมายที่หนึ่งนะถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสเจอคู่ที่ดีโปรไฟล์ดีหรือตัวคุณเองก็โปรไฟล์ดีด้วยกันต่างคนต่างโปรไฟล์ดีมาเจอกันและความหมายที่สองคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์คุณจะเจริญก้าวหน้าในด้านการงานการเงินอย่างสูงสุดอ้ารับไว้เลยผมรับด้วยคนนะครับ ดังกล่าวไปแล้วนะว่าไพ่ทาโร่แต่ละใบสามารถให้ความหมายได้หลากหลายแล้วแต่บริบทแต่ละท่านเพราะฉะนั้นอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ แม้ว่าเราจะดูหัวข้อด้านความสัมพันธ์แต่บางทีไพ่อาจจะอยากบอกเรื่องอื่นก็เป็นไปได้นะครับอืมใครอยากเป็นแฟนคุณโอ้โหเจ็ดถ้วย Seven of Cups โอกาสดีๆมาแล้วนับแต่นี้เป็นต้นไปนะไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่การงานการเงินความรักความสัมพันธ์คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างมากมายหลากหลายเลือกละลานตาเลือกไม่ถูกกันแบบนี้เลยว่ากันตามตำราสากลเมื่อเจ็ดถ้วยปรากฏขึ้นมาแบบนี้การเสี่ยงทายบอกชัดเจนว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตจากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกเข้ามาอย่างหลากหลายซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับการมีทางเลือกมีข้อติงเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คืออให้ระมัดระวังในการเลือกอย่างรอบคอบหมายความว่าระวังเลือกผิดระวังภาพลวงตาเพราะบางทีนะอันนี้คือสัจธรรมเรื่องจริงเลยบางทีของดีๆสิ่งดีๆที่คนอื่นเขาว่าดีอาจจะไม่เหมาะกับคุณอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวคุณมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าละลานตาเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูกกันเลยทีเดียว อ้าวแล้วมันดีไหมดีสิครับนะ การมีทางเลือกย่อมดี ส่วนจะเลือกอะไรให้ตัวเองนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับนะ ระวังภาพลวงตาเท่านั้นเองระวังเลือกผิดอ่า แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีสติสมาธิปัญญามากพอที่จะเลือกได้อย่างถูกต้อง ใครอยากเป็นแฟนคุณโอ้เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ช่วงเวลานี้บางท่านนะบางท่านเหนื่อยกับเรื่องความสัมพันธ์อาจจะโดนรุมจีบเป็นคนมีเสน่ห์มากมายหรือในทางกลับกันไปรักใครชอบใครเขาแล้วไปเจอกันมีคู่แข่งไปเจอคนเจ้าเสน่ห์แบบนี้ในด้านความสัมพันธ์เป็นไปได้อาจจะต้องเหนื่อยอยู่หรือแม้แต่บางท่านที่ไม่ได้คิดเรื่องความสัมพันธ์เลยแต่เหนื่อยกับเรื่องอื่นๆอยู่เช่นการเป็นเสาหลักครอบครัวการดูแลบริหารจัดการภาระหนี้สินต่างๆรุงรังขอให้เชื่อมั่นนะครับไม่ว่าคุณจะเจอประสบอุปสรรคใดๆอยู่ก็แล้วแต่คุณจะผ่านไปได้เจ็ดไม้เท้าถึงจะมีอุปสรรคมีด่านที่ต้องฝ่าฟันมีบททดสอบชีวิตแต่คุณอย่าลืมเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกมีทั้งราชาเหรียญและ Emperor นะครับอย่างแรกเลยคือตัวคุณจะมีการเติบโตผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีและอย่างที่สองคือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยดีคุณจะไม่เดินตามลำพังอย่างแน่นอนมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนะโอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ตามหัวข้อเราโฟกัสไปที่เรื่องใครอยากเป็นแฟนคุณใครอยากได้คุณเป็นแฟนแต่ดูแนวโน้มชีวิตคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าพ่วงเข้ามาด้วยนะเนี่ย แล้วก็ สี่ดาบ Four of Swords คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีความเครียดอยู่พอสมควรนะครับเป็นคนจริงจังกับชีวิตคนที่อยากได้คุณเป็นแฟนลองไปดูคนใกล้ตัวซิว่าคนคนไหนมีการเข้ามาพูดมาคุยกับคุณเป็นพิเศษมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นแต่มีบุคลิกที่ดูเดายากคาดเดายากเดาใจไม่ออกต่อหน้าก็ดูเหมือนรักกันชอบกันแต่พอห่างหายไปก็อาจจะเงียบไม่ค่อยทักไม่ค่อยติดต่อมาหรือแม้แต่มีท่าทีประหม่าเขินอายบางอย่างดูครุ่นคิดตลอดเวลาแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับลองไปสังเกตดูคนลักษณะนี้ชอบคุณอยู่อยากได้คุณเป็นแฟนนะครับหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะต้องการการพักผ่อนต้องการเวลาส่วนตัวก็ได้นะครับลองทบทวนดูว่าชีวิตจริงเข้าข่ายเหตุการณ์ไหนนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงชีวิตคุณน้อมรับเอาไว้ก่อนเอาไว้ประยุกต์ใช้ได้นะครับแล้วก็อืม โหแปดถ้วยชัดๆเลย Eight of Cups ชีวิตคุณผ่านด่านผ่านอุปสรรคผ่านการทดสอบอะไรมามากมายซึ่งนับจากนี้ไปเป็นต้นไปคุณได้ผ่านอุปสรรคต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีโอกาสเจอแต่สิ่งดีเจอแต่โชคดีคำแนะนำอย่างเดียวที่เราขอแนะนำอย่างจริงใจด้วยใจจริงคืออย่าหันหลังกลับไปมองอดีตโดยเด็ดขาด move on มาแล้วก็ move on ไปเลยเดินหน้าต่อไปเลยทิศทางต่อไปในชีวิตคุณไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ขอให้เดินหน้าอย่างเดียวโดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอดีตแล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างสูงสุด โอเคมาดูกันต่อนะครับ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ เขาอยากเป็นแฟนคุณเขาอยากได้คุณเป็นแฟนคนคนนี้พอจะรู้แล้วว่าเป็นคนใกล้ชิดที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่ ฐานะโปรไฟล์เสมอกันใกล้เคียงกันแล้วก็โอ้ <laughs> the world คุยกับต่างชาติอยู่หรือเปล่าต่างชาติต่างภาษาต่างบ้านต่างเมืองต่างวัฒนธรรมต่างศาสนาอะไรแบบนี้คุณกับเขามีความต่างกันหรือแม้แต่การพบปะเจอกันบนโลกออนไลน์นะครับการพบปะเจอกันบนโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องเสียหายเพียงแต่ว่าขอให้พิสูจน์ได้การมีตัวตนนะระมัดระวังสักนิดหนึ่งถ้าใครไม่รู้จักทักทายมาขอนู่นขอนี่ขอผลประโยชน์บล็อกไปเลยอย่าไปคุยแต่ถ้าเป็นการพูดคุยแบบน้ำใสใจจริงไม่มาขอผลประโยชน์ใดๆไม่มารบกวนไม่มาลามปามใดๆก็ลองคุยไปก่อนได้เพราะมิตรภาพบางคนบางคู่หลายท่านก็เริ่มจากออนไลน์ก็มีเช่นกันนะครับอยู่ที่คุณเลือกเองนะแล้วก็อืม ความ the world เนี่ยจริงๆมันหมายถึง complete ได้ด้วยความสำเร็จเสร็จสิ้นบริบูรณ์ความสุขใจหรือแม้แต่ชื่อเสียงขจรกระจายก็ได้นะครับแล้วก็ เขาอยากได้คุณเป็นแฟน ถ้าใครมีเพื่อนต่างชาติหรือคบคนต่างชาติคบคนทางไกลอยู่ก็เด่นนะครับแล้วก็ ราชินีดาบ Queen of Swords ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเป็นคนใจเด็ดเป็นคนจริงจังพูดจริงทำจริงแบบนี้หรือถ้าเป็นฝั่งเขาก็หมายความได้ว่าคุณเจอคนบุคลิกลักษณะคล้ายๆกันคนใจเด็ดคนเด็ดขาดคนจริงจังจะเข้ามารักมาชอบคุณอยากได้คุณเป็นแฟนทำนายเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าเขารักคุณจริงจังมากและทำนายเพิ่มเติมได้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่เรียกว่าอาจจะบางทีรู้จักครอบครัวกันแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขาชื่นชมคุณผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งคุณชื่นชมเขาอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับไม่ธรรมดาแล้วก็ จะมีเหตุการณ์ใดๆต่อไปให้ชื่นใจหรือไม่นะ เขาอยากได้คุณเป็นแฟนและเขาจะ action ยังไงต่อไปคนคนนี้ โอ้โหสบายใจได้ Temperance น่ารักมากใบนี้เป็นไพ่ของการจัดสมดุลชีวิตนะครับการทำสิ่งที่ควรทำจัดลำดับเหตุการณ์จัดลำดับสิ่งที่ควรกระทำสิ่งไหนสำคัญทำก่อนแล้วก็จัดลำดับไล่ไปตามเรียกว่าทำสิ่งที่สำคัญก่อนอะไรสำคัญน้อยกว่าก็เอาไว้ทีหลังเป็นพื้นฐานการดำเนินชีวิตเบื้องต้นแต่ที่บอกว่าน่ารักคือใบนี้ Temperance มีความสองถ้วยซ้อนอยู่นะซึ่งสองถ้วยท่านที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมทราบดีว่าสองถ้วยคือไพ่เนื้อคู่แม้ใบนี้จะไม่ใช่สองถ้วยโดยตรงแต่ความ Temperance คือถ้วยสองใบในการถ่ายเทน้ำตามภาพนะครับการ balance ชีวิตการ balance ความสัมพันธ์ให้ดีเยี่ยมเออคนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณอยู่แล้วนะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตกันอยู่แล้วและที่สำคัญก็คือ ผมว่าคุณก็มีใจให้เขาอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าอาจจะยังเป็นรีรีรอรอดูใจกันดูทีท่ากันแบบนี้นะครับเขาอยากได้คุณเป็นแฟน <laughs> โอ้โหเป๊ะเลยสิบถ้วยยินดีล่วงหน้า Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ขออภัยที่อุทานดังตื่นเต้นไปด้วยเพราะเราเสี่ยงทายกันสดๆนะครับผมก็เห็นไพ่พร้อมคุณตอนนี้แหละสิบถ้วยออกมาก็คือไพ่ครอบครัวสุขสันต์ความหมายที่หนึ่งนะครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขความเจริญเป็นอย่างดีนะและความหมายที่สองคุณมีโอกาสสร้างครอบครัวด้วยตัวเองเออดาตามที่ฝันเลยนะครับดังฝันเลยใครที่เคยคิดจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองคุณจะสมหวังดังฝันคนที่โสดสนิทไม่มีใครเลยจริงๆครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องมีความสุขแน่นอนและคนโสดที่กำลังมองมองหาใครอยู่กำลังมองมองหาคู่ชีวิตคุณมีโอกาสเจอคนศีลเสมอกันบารมีเสมอกันฐานะสมน้ำสมเนื้อกันประมาณนี้เข้ามาสนิทชิดเชื้อแบบนี้บางท่านมีโอกาสเลื่อนจากคนรู้จักมาเป็นเพื่อนแล้วก็จากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนแบบนี้มีการยกระดับฐานะให้กันและกันลองไปสังเกตคนใกล้ตัวนะใบนี้คนใกล้ตัวชัดเจนมากคนใกล้ตัวที่อาจจะดูเหมือนไม่สนิทแต่ลึกๆแล้วจริงๆแล้วมีความเกี่ยวข้องกันอย่างเกินคาดหรือเรียกว่าบางทีเห็นกันทุกวันจนเคยชินจนมองข้ามกันก็เป็นไปได้ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษแม้แต่มาจีบคุณตรงๆสามารถพัฒนาเป็นคู่ครองพัฒนาเป็นครอบครัวได้อ้าวยินดีด้วยยินดีล่วงหน้าไม่ธรรมดา และย้ำเลยนะครับพลังงานเสี่ยงทายแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่คุณที่มีคู่แล้วก็ทำนายได้ว่าคู่ของคุณดีอยู่แล้วถ้าคุณที่มีคู่แล้วมาดูทำนายว่าคู่ของคุณดีอยู่แล้วจะมีความสุขความเจริญถ้าใครมาจีบเพิ่มเติมก็อย่าหวั่นไหวนะส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยเลือกให้เต็มที่เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดกับคุณนะครับวิธีดูไม่ยากเลยนะครับใครที่อยู่ด้วยคุยด้วยแล้วสบายใจไม่สร้างปัญหาไม่สร้างความเครียดก็นั่นแหละกัลยาณมิตรส่วนจะพัฒนากัลยาณมิตรเป็นคู่รักหรือไม่ก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วก็โอ้เขาอยากได้คุณเป็นแฟนเก้าเหรียญเขาโสดเขาโสดคุณโสดพลังงานเด่นมากวันนี้การเสี่ยงทายวันนี้พลังงานเป็นของคนโสดโดยส่วนใหญ่ถ้าคนไม่โสดมาดูดูได้ไหมก็ดูได้คนไม่โสดมาดูทำนายว่าคุณจะมีความสุขความเจริญเรื่องการงานการเงินและมีความสุขดีกับคู่ของคุณดังที่กล่าวไปแล้วนะย้ำนะว่าถ้าคุณไม่โสดคุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณตามปกติและจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกบางท่านมีโอกาสมีลูกหรือมีลูกเพิ่มส่วนคนโสดนั้นแน่นอนที่สุดความเก้าเหรียญคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองและอีกคนคนหนึ่งที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆคุณจะเข้ามาอยากได้คุณเป็นแฟนหรือมาขอคุณเป็นแฟนขอคุณคบหาขอมีสถานะให้กันอะไรแบบนี้และมีโอกาสพัฒนาไปได้คุณจะมีความสุขความเจริญอย่างแน่นอนและย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์การเสี่ยงทายได้เก้าเหรียญคุณจะมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น ตามความขยันตามพื้นชะตาเดิมตามวาสนาเดิมนะครับไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะแต่เอาไว้ใช้เป็นแนวทางไว้เป็นกำลังใจได้น้อมรับไว้เลยผมรับด้วยคนโอเคเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมอีกสักนิดสิครับว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปทิศทางความสัมพันธ์นี้อืมเขาอยากได้คุณเป็นแฟนแล้วจะได้ลงเอยกันไหมสมหวังไหมหรือจะสมหวังเรื่องอื่นหรือไม่อืม โอ้โหสองไม้เท้ายินดีด้วย Two of Wands คุณที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์จะสมหวังได้มีคู่ก็คราวนี้แหละส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความสุขยิ่งขึ้นส่วนคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์คุณจะสมหวังเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยใกล้เข้ามาแล้วความสองไม้เท้าย้ำเลยตามตำราสากลว่าไว้สองไม้เท้าการมีวิสัยทัศน์การมองการไกลการรอคอยใดๆจะสมหวังอ้าวโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรหรือแม้แต่จะมีสิ่งดีใดๆเกิดขึ้นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรขอใบสรุปบอกหน่อยนะครับ โอ้โหหนึ่งถ้วยใบสรุปสวยงามหนึ่งถ้วย Ace of Cups ความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนคนคนนี้อยากได้คุณเป็นแฟนตามหัวข้อเป๊ะมีแนวโน้มที่คุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณมีโอกาสเป็นคนที่เล็งๆกันอยู่มีโอกาสเป็นคนที่เตาะๆจีบๆกันอยู่แล้วพอจะมีใจให้กันแล้วแต่ลึกๆยังไม่ค่อยมั่นใจขอให้มั่นใจเลยว่าถ้าช่วงเวลานี้คุณรู้สึกดีกับใครเป็นพิเศษแล้วเขาก็มีท่าทีทีท่ารู้สึกดีกับคุณเช่นกันเล็งเอาไว้ให้ดีอย่าปล่อยให้หลุดมือคนที่คุณเล็งไว้คนที่คุณมีใจเขาก็มีโอกาสจะมีใจให้คุณและเขาอยากได้คุณเป็นแฟนมีคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยคือถ้าหากเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามนี้หรือทีท่าของเขายังไม่ชัดเจนก็ค่อยๆดูกันไปก่อนไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับอย่างน้อยที่สุดถ้าคุณยังไม่ได้แฟนเร็วๆนี้คุณคนโสดคุณจะได้กัลยาณมิตรได้ความสัมพันธ์ใหม่ได้เพื่อนใหม่ที่ดีที่สามารถพัฒนาเป็นคู่ครองได้ในอนาคตประมาณนี้ยินดีด้วยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ